เลือกที่จะไปใช้วิธีการให้ตัวแทนชุมชน
หนูทำอะไรคะ
ลุกขึ้นมาแสดง
เก็บหญ้า
ให้ผู้สมัครฟัง ว่าเขามีปัญหายังไง เขาขัดข้องข้องใจเรื่องอะไรเขาอยากให้แก้ยังไง
แมว
หลายคนก็ลุยเข้าไปในชุมชนไปดูปัญหาคนอยู่ริมคลอง
กินไอติมแมว
ว่าถ้าจะแก้ในทางกายภาพแก้ได้ไหม
ร้องเสียงแมวสิ
หญ้าอีหญ้า
นี่คือสิ่งที่ได้เห็นชัดคราวนี้ ส่วนปัญหาของบ้านคนมีรั้วเนี่ย
ร้อง
หญ้า
ค่ะ
หญ้า
เขาเรียกว่าบ้านคนชั้นกลางเขาเรียกว่าบ้านคนมีรั้ว
อร่อยไหม
ความต้องการที่จะให้ผู้ว่าไปแก้ปัญหาให้ มันน้อยกว่าคนที่อาศัยอยู่ในชุมชน เพราะว่าบ้านคนมีรั้ว เขาพึ่งตัวเองได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
หญ้า แมว หนูหนู
สถานะของเขาพึ่งตัวเองได้
หนูกินไอติมแมวหรือยัง
เวลาการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แมว
ว้ายร้องเสียงแมว
คนออกมาใช้สิทธิ์น้อยกว่าคนในชุมชน
แม
เพราะว่า
ว
แมว
เขาไม่มีปัญหาที่ต้องพึ่งผู้ว่า
อ๋อกินไอติมแมวแล้วร้องเสียงแมว
แต่ว่ามีอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ คือถ้าผู้ว่าทำให้คนกรุงเทพ
แม ว
ไอ
ทำให้กรุงเทพน่าอยู่
ติมหมูร้องเสียงหมูไหม
ในมิติต่าง
แมว
หมูหมู
ๆคนชั้นกลางคนที่อยู่ในบ้านมีรั้ว
อุดอุด
ก็จะได้อานิสงส์ด้วยเช่น
แม ว